มาแล้วมาแล้วพี่น้องครับมาแล้วนะครับ ห่างหายจากจอไปโดนพี่น้องครับ พาพี่พาน้องมาเบิ้งนะครับงัวแสนรู้พี่น้องเฮา คักก็แหกหน้าขวัญพี่น้องครับนี่ เบิ้งเลยนะครับ พูนนะ อันนี้เจ้าของเพิ่นมีทั้งงัวทั้งควายเด้อพี่น้องเด้อนะครับไถสลับกันพี่น้องเฮา นี่นะครับ แต่คลิปก่อนผมลงไปก็มีผู้สอบถามมาว่าเพิ่นรับฝึกบ่นะครับ ก็บ่ทันได้ไปถามพ่อใหญ่เบิ่งจักเทื่อนะครับอันนี้ลูกชายเล่าพี่น้องเฮา นี่นะครับ ไอ้โซ่พ่อใหญ่เรารับฝึกงัวบ่ไอ้โซ่
ฝึกงัวงัวเราก็ฝึกดิ
งัวเราก็ฝึกอยู่
ใส่แล้วดิเป็นเอาดิ
เดี๋ยวงัวเล่าน่ะ
แม่นงัวตัวน้อย
งัวตัวน้องตัวเนี้ย
ตัวน้องตัวนี้แม่น
โอ้น้องตัวนี้ก็ฝึกเป็นแล้ว
ใส่แล้วได้บังได้พักบังช่วงนี้ล่ะไอ้บ่ได้ขึ้นมาแอบไปกันแต่มันก็ไปได้เด้อ
อืม
เพราะว่าจะออกมาใส่ลองมึงแล้ว
ครับ
แต่ว่าเฮา เราแอบว่างั้นมันไปได้อยู่
ครับ
แล้วส่วนมากค่ะจะใส่ให้มันออกทางขวา
อืม
เอาออกขวาไปนั้นสิบ่เข้าห้อง
โอ้
เลื่อนใส่ไปซะก่อน
ครับ
ไม่
โอ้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 เอาพี่น้องครับเนี่ย
เอ้ยใส่ไป
บ่ได้ติดไมค์เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็สิบ่ค่อยได้ยินปานใดนะครับ
ฝึกอยู่
น้อง
แอบอยู่
งัวเพิ่นก็ฝึกพี่น้องเฮา
บางหันก็สิเอาตัวอยู่หันมาแอบไว้กัน
เด้
ครับ
มีเบอร์โทรบ่ไอ้โซ่
ไอ้บ่มีไอ้มีโทรศัพท์ด้วยบ่มีเบอร์
เอ้ามีโทรศัพท์แต่บ่มีเบอร์แบบใด
จำเบอร์ของบ่ได้บ่แม่น
อ๋อจำเบอร์ของบ่ได้
ครับ
<laughs> เออเดี๋ยวผม
จำเบอร์ของบ่ได้
นี่พี่น้องครับ อันนี้ไถเพิ่นมาไถอยู่หลังบ้านผมเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ยไถอยู่หลังบ้านผมเลยพี่น้องเฮา นี่นะครับ ไอโซนะครับ มิสเตอร์โซโซพี่น้องครับ เป็นจังไดแน่นอนบ่ งัว ใส่แรงงาน งัวแบบสมัยโบราณนะครับ อันนี้คือ ไอ้มางัวควายเฮานี่บ่ได้ขึ้นบ้านได้ไว้เนาะ
แม่นครับ
เอาไว้นอนหน้าเลยเห็นบ่ แต่ว่าเว้าเลี้ยงอ้วนสมบูรณ์นี่พี่น้องเฮานะครับแต่ว่าบ่ค่อยมีตัวเปรียบดอกแถวนี้นะครับเพิ่นเลี้ยงดีคักอีหลีนะครับ เลี้ยงดีแบบว่าให้เพิ่นอยู่ดีสำบายเลยจังเมื่อกี้นี่ฝนตกเข้าเขาห่มก่อนเนาะ
เอาผมก่อนครับ
นี่นะครับ
มันเป็นว่า
ย่านเป็นหวัด <laughs> แต่ว่าถ้ามันควายนี่ไถตลอดเลยเห็นบ่ ถ้าควายนี่ตากฝนได้เลยเห็นบ่ มามาบักหลามาซื้อวางไหนนี่อ้ายซื้อวางไหนนี่
โตดโตดครับ
ฮะ
ชื่อว่าโตดครับ
เจ้าโตด โอ้บักโตดใหญ่เลยเนาะ เจ้าโตดใหญ่พี่น้องเฮาพุ่นน่ะ สูงในราว150กว่าพี่น้องครับ ปื๊ดตัวเบิ่งไง เป็นงัวตัวนี้เป็นงัวลูกคอกเล่าด้วยเนาะเป็นว่า
ครับ
เป็นงัวลูกคอกไปหำเลยเนาะ
ครับ
เป็นงัวลูกคอกเพิ่นพี่น้องเฮาแล้วก็น้องชายเพิ่นก็แอบแล้วฝึกแล้วพี่น้องครับเบิ่ง พี่น้องก็ฝึกแล้ว
เป็นแล้ว
เดี๋ยวผมสิขอเบอร์โทรให้พี่น้องเฮาหาเทียมีพี่น้องผู้ใดอยากฝึกแอบใส่เกียนพี่น้องเฮาอยาก เขาเอิ้นว่าไงล่ะไอ้พี่น้องที่มี นายห้างที่เพิ่นมีหม่องท่องเที่ยวนะครับ หรือว่า อยากเฮ็ดงัวใส่เกียนนะครับเฮ็ดควายใส่เกียนฝึกควายให้ใส่เกียนเป็นนะครับ ฝึกงัวให้ใส่เกียนเป็นนะครับ เดี๋ยวสิถามเบอร์โทรให้พี่น้องเฮาตอนนี้คือเราจำเบอร์โทรบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเราก็บ่ค่อยหมายว่าบ่ค่อยได้ใช้
เป็นลูกเพิ่น อันนั้นเพิ่นไม่เฮ็ดเป็น
ครับ
มือเพิ่นเยอะ
ครับนี่พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ต้องถามรายละเอียดนำพ่อใหญ่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ต้องถามรายละเอียดนำพ่อใหญ่นะครับ เนี่ย
ผู้พ่อ
โอ้ยแน่นอนขนาดเลยพี่น้องเฮานะครับ เบิ่งหูนะครับ เชื่อง ยางยวดยวดเลยพี่น้องเฮาพุ่นนะ บ้า คักขนาดพี่น้องครับ เอาเพิ่นเห็นผู้สาวเตี้ยนเนาะ <laughs> พุ่นพี่น้องเฮานะครับมีงัวผู้สาวอยู่ข้างล่างพี่น้องครับพุ่นนะ
ว่าไอ้ทับเครื่อง
โมตัวนี้คือเฮาบ่ให้ผสมเลยบ่อ้าย ตัวนี้บ่ให้ผสมเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฮะ บ่เป็นติ เอาบ่เป็นกระเทยแล้วเด้อ <laughs>
ก็ผู้ไทยนี่นะ
เออเป็นกระเทยคือผู้ไทยอยู่นี่ติ <laughs> อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อ พุ่นนะครับเพิ่นเห็นผู้สาวที่พูนนะครับอยู่ไกลๆพุ่นนะพุ่นนะ เพิ่นเอามาผูกนะครับยามเช้าเพิ่นเอางัวออกผูกตามวิถีไทยบ้านบ้านเฮาพี่น้องเฮานี่นะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ความหูความเชื่อของเพิ่น การฝึกงัวนะครับก็เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ของ ผู้เฒ่าเก่าโบราณพี่น้องครับ ฝึกงัวฝึกควาย เฮ็ดให้งัวควายเชื่องนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้เจ้าของนี่ใจเย็นลงนำพี่น้องเฮานะครับ ผู้ใดใจร้อนๆนะครับมาฝึกงัวฝึกควายบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝึกงัวฝึกควายบ่เป็นนะครับ เพราะว่าช่วงฝึกใหม่ๆมันสิรู้อยู่จักหน่อยนะครับ ผู้ใดใจร้อนก็เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่ได้พี่น้องครับ อันนี้ต้องคนใจเย็นเฮ็ดอีหลีนะครับ ไปเรื่อยๆพี่น้องเฮาไปเรื่อยๆนะครับ
ทารอดู
มามามาเฮ็ดท่ารอๆมาดู
เป็นหยังดอก ลึงแล้ว
ดึงแล้วเนาะ
มาจ่อมันเลยตื่น
สมัยอันแต่เพิ่นเป็นหนุ่มหน่อย ผมทายตอน พ่อใหญ่เราไถนั่นมันเป็นอยากตื่นๆอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลึงแล้วเนาะ ลึงแล้วออกงานดูแล้วพี่น้องเฮานะครับ พี่น้องแถวบ้านเพิ่นก็มาเบิ่งมายางมาเบิ่งดูพี่น้องครับนี่ เห็นงัวไถเพิ่นก็คือถือว่าเป็นแปลกเลยพี่น้องเฮานะครับ ของดีหมายว่าเป็นของแปลกเป็นของดีของจังหวัดสารคามมาเลยพี่น้องเด้อนะครับของจังหวัดมหาสารคามเลยงัวตัวนี้นะครับ
มันยิ้มรอๆด้วย
ยิ้ม <laughs> บ่ได้กินหัวอาหารนี่อ้ายเนาะ
บ่ครับ
บ่ได้กินเลยเนาะ
ธรรมชาติ
นะเลี้ยงธรรมชาติเลยเลี้ยงหญ้าคือหญ้าบ่ให้ขาดนะครับก็สิมีมันเสริมแหน่ติเห็นบ่
มันก็บ่ค่อยมีแต่นอกจากไปใช้จังซี่แหละพ่อยัง
อ๋อกันมีเห็นจังซี่เฮาก็เจ็บเนาะเฮ็ดมันแห้งให้กินเนาะ
ครับ
นี่นะครับโอ้รอพี่น้องเฮาหัวโหนกนะครับเป็นงัวไทยใหญ่นะครับเป็นงัวไทยใหญ่ไทยโบราณเฮานี่พี่น้องเฮา นี่พี่น้องครับ เจ้าโตดนะครับ
แต่ว่าถ้าอ้วนกว่านี้หลายก็บ่ย่างครับนี่
โอ้ก็คือเฮาคงสภาพนี้ไว้แม่นบ่
ครับแต่กินอิ่มหลายกว่านี้บ่ย่างเลยครับ
อ๋อถ้ากินอิ่มหลายกว่านี้หรือว่าอ้วนกว่านี้ก็คือเพิ่นย่างบ่ย่างเนาะเพิ่นบ่ค่อยย่าง
ก็บ่ค่อยก็ย่างคือกัน
อ๋อ
เที่ยงของมัน
เฮาต้องจัดระเบียบร่างกายให้เพิ่นนำเนาะ
ครับ
โอ้แน่นอนพี่น้องเฮาเจ้าสิได้แต่ละตัวบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องเฮาบัดนี้เฮารับจังซี่นี่ไล่จักบาทอ้ายยังไถเบิกจังซี่
ไอ้เบิ่งให้200ครับ
ไถเบิก200ถ้าไถกบเด้
180ครับ
ถ้าไถกบ180บาทต่อไร่เนาะอ้ายเนาะ นี่นะครับอุ้ยอันมองอยู่นี่เฮาจักไร่นี่พ่อไร่บ่นี่
หูกันครับ
บ่ได้วัดเบิ่งเนาะ เดี๋ยวจังหวัดเบิ่งพี่น้องครับเนี่ย เบิ่งเอาเลยพี่น้องครับ
จริงๆมาสองตัวแล้วแล้วครับ
อ๋อ <laughs> จริงๆแล้วถ้าเอาควายมานำก็คือแล้วเลยเนาะ
ผู้ใดมันนั่นบ่มีแห้ง
ครับถึงเอาควายผูมาก็สิไถยากอยู่พี่น้องครับเพราะว่าควายผมมันก็อยู่ไกลนี่พี่น้องเฮา
ครับกล้วยมันอยู่ไกลเลยเราเลยบ่ให้เอากล้วยมา
ครับควายผูมันไกลกันบ่ปานใดพี่น้องครับ บ่เสี่ยงพี่น้องครับ
ยากของ
มันอาจสิรูไถไปหากันก็ได้เนาะ
โอ้ยงวดนั้นบูมาปลามันหมุนหมดเนาะ
แม่นบ่
งานปลามันก็เจ้าไถอยู่ให้เพิ่นใหม่อยู่ดิ
เออ
ใหม่ไถอยู่บูมาตัดให้เพิ่นนี่หมอนพุ่นเนาะ
ถึกกินกันมาเลยติ
งาน
โอ้พี่น้องเฮาคือควายหมู่นี่เพิ่นบ่ได้เข้าบ้านจักเทื่อนะครับสิบ่เห็นแสงเห็นสีเลยพี่น้องเฮาสินอนอยู่โคกเลยนะครับ ถ้าถึกกินกันแปลกๆนี่ให้ว่าสัญชาตญาณของสัตว์ป่าเด้นะอ้ายเนาะ เป็นควายซ้ำควายป่าล่ะพี่น้อง <laughs> ว้าเอาบ่พอปลดแล้วติเดี๋ยวนี้
อากาศดีมันไปได้อยู่ตลอดเด้
เตี้ย
งานยาครับนี่แล้วเตรียมไว้แล้ว
อ๋อยาก็มีแล้วเตรียมไว้แล้ว
ครับ
ถ้าปลดไถนี่คือให้กินเลย
งาน
อันนี้เฮาไถ
แต่ว่าก็พักอยู่ว่างานนั้นพักให้มันกินหัวงานอยู่
อ๋อพักให้กินอยู่พุ่น
ครับ
โอ้ไปเอาลาไปย่างย่างย่าง
บ่แม่นว่าไถตลอด
อืม
มีผักมันนำแน่
โอ้รอพี่น้องครับรอ มันก็ลาคือเฮาเนี่ยเนาะ
ครับ
เฮาก็เมื่อยขาคือกัน
ครับ
<laughs> นี่พี่น้องเฮามิสเตอร์โซโซพี่น้องครับ <laughs> ไถไฮไถไฮแน่นอนขนาดครับเนี่ยปืดข้าวเดียวได้พี่น้องเนี่ยได้มือละหลายบาทนะครับได้มือละหลายบาทเบิ่งคนไทยมาเครื่องหนึงเอาดินี่เครื่องนี้นี่อ้ายเนาะเครื่องแล้วเครื่องแล้ว โอ้ได้การได้การนะครับของดีเมืองสารคามพี่น้องเฮาของดีของหาเบิ่งยากพี่น้องครับและนี่เพิ่น ตัวนี้คือเพิ่นอนุรักษ์ไว้นะครับพี่น้องครับแล้วก็น้องเพิ่นเล่ากอเพิ่นเป็นน้องชายของเพิ่นเลยค่ะ ฝึกแล้วเรียบร้อยพี่น้องครับฝึกเป็นแล้วนะครับเดี๋ยวไปอัปเดตเดี๋ยวไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บ่ทันเจียงน้อยเนาะ เดี๋ยวสิไปอัปเดตไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับมาเทียมีผู้อยากได้ไปเฮ็ดน้อเฮ็ดแนวพี่น้องเฮานี่นะครับต้องไปถามพ่อใหญ่เบิ่งซะก่อนนะครับผู้ตัดสินใจอยู่ที่พ่อใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาพอไว้ส่ำนี้พี่น้องครับสวัสดีครับ มาเอาขึ้นมาปลดเอาขึ้นมาปลด